สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้มาอยู่ในสวนยางพารานะครับ ก็มาฉีดพ่นนะครับฮอร์โมนให้กับหน้ายางนะครับ เพื่อที่จะ บำรุงหน้ายางนะครับ เพราะว่า ภาคใต้นะครับ ภาคใต้เนี่ยตั้งแต่วันที่1มานะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนของเดือนพฤษภาเนี่ย ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ไม่ได้กรีดยางเลยสักวันนะครับ ก็ วันที่ 17 นี้นะครับ วันที่ 15 17 ก็ฝนเริ่มที่จะหมดนะครับ ก็ เริ่มมา เตรียมพร้อมนะครับ ที่จะเปิดหน้ายางนะครับ ก็อันนี้ก็มาถือโอกาสฉีดฮอร์โมนนะครับ หน้ายางไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะป้องกันเชื้อรานะครับ ไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็บำรุงไปในตัว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา มีเพื่อนๆถามมานะครับ ว่าเครื่องพ่นยา nakita นะครับ ที่ผมได้รีวิวเอาไว้นะครับ ยังใช้งานอยู่ได้ปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มี แพลนนะครับ ที่ว่าจะสั่งซื้ออีกเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ลิงก์นะครับทางร้านนะครับใน Shopee นะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ จะซื้อเครื่องพ่นยา nakita นะครับ ก็ร้านที่ผมซื้อมานั้น อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ประวัติของร้านนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี เพื่อนๆหลายคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในส่วนของประวัติของร้านที่ผมซื้อมานะครับ แต่ผมหาร้านใหม่ให้แล้วนะครับ ก็คือใน Shopee นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 16 ลิตร ก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ 700 ถึง 800 บาทนะครับ ในส่วนของ 20 ลิตร ก็จะอยู่ที่ 800 ถึง 900 อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของร้านไว้ให้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่จะซื้อในส่วนของเครื่องพ่นยา nakita นะครับ ก็ไปเลือกดูใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งร้านไว้ให้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ในส่วนของเครื่องพ่นยา nakita แล้วกันนะครับ คลิปนี้ ว่ายังใช้งานอยู่ปกติหรือเปล่านะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามมานะครับ ว่ายังใช้งานอยู่ ได้เหมือนเดิมไหมยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไหนๆก็ มาฉีดพ่นฮอร์โมนให้กับหน้ายางแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับที่จะมาตอบคำถามนะครับ เพื่อนๆที่คอมเมนต์นะครับ มาถามว่ายังเครื่องพ่นยา nakita ยังใช้งานอยู่ได้ปกติหรือเปล่านะครับ ก็ยังใช้งานอยู่ได้ปกตินะครับ เพียงแต่ว่า ไม่ได้ที่จะนำคลิปนะครับ มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีนะครับ ภาพรวมนะครับ ตั้งแต่วันที่ซื้อมาจนถึงณปัจจุบันนะครับ ยังใช้งานอยู่ได้ปกตินะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ฉีดพ่นยางพาราทั้งสวนนะครับเนื้อที่อยู่ที่10ไร่นะครับแบตเตอรี่1ก้อนก็คือเพียงพอนะครับอาจจะเหลือด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนของตัวปั๊มนะครับ จาก ที่ใช้งานมานะครับยังไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ถือว่าเครื่องพ่นยายี่ห้อของ Nakita นะครับถือว่าเป็น อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ผมนั้นแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะครับก็ข้อดีของเครื่องพ่นยา Nakita นะครับอาจจะเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับ ที่หามานะครับที่จะได้แบตเตอรี่ที่น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบามากนะครับเพราะว่าถ้าเป็นยี่ห้อ อื่นๆนั้นนะครับถ้าเราจะได้แบตเตอรี่ที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยราคามันจะกระโดดไป 1,000 อัพทั้งนั้นเลยนะครับแต่ของ Nakita ราคาจะอยู่ที่ หลักร้อยปลายๆนะครับก็คือ 700 ถึง 800 บาท นะครับเราก็จะได้แบตเตอรี่ที่มีน้ำหนักเบานะครับ ก็ในส่วนของ เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะครับผมเคยชี้แจงไปแล้วนะครับว่า หน้างานของเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นั้นมันจะเหมาะกับหน้างานประเภทไหนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาบอกอีก นิดนึงแล้วกันนะครับก็เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะครับจะ เหมาะกับงานไร่มากกว่า นะครับเหมาะกับงานไร่มากกว่าไม่ว่าจะการฉีดพ่นสวนพริกนะครับสวนมะเขือนะครับฉีดพ่นเรียกว่าเราจะใช้ไม่ได้ต้องการใช้แรงดันมากๆนะครับสำหรับใครที่จะนำไปฉีดพ่นเหมือน ต้นทุเรียนต้นมังคุดนะครับต้นเงาะที่ เรียกว่าให้ผลผลิตเนี่ยเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับอันนั้นต้องไปใช้เครื่องพ่นยาที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ในส่วนของงานพืชไร่นะครับ เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะครับถือว่าตอบโจทย์ในส่วน หน้างานแบบนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังเลือกซื้อนะครับเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่อยู่แล้วก็กำลังหานะครับเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะครับ ก็ เครื่องพ่นยา Nakita นะครับยี่ห้อ Nakita ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับเป็น อุปกรณ์การเกษตรนะครับที่ราคาถูกนะครับแล้วก็คุณภาพนี้ ถือว่า เกินราคาอีกแล้วนั่นแหละนะครับแล้วก็เราจะได้แบตเตอรี่ที่มีน้ำหนักเบาด้วยนะครับมันมีผลแน่นอนนะครับในส่วนของน้ำหนักแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับเราก็จะได้แบตเตอรี่ที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเวลาเรา เติมน้ำลงไปด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรานั้น ปวดล้าได้นะครับมีผลนะครับแบตเตอรี่มีผลแน่นอนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับที่จะสั่งซื้อเครื่องพ่นยา nakita นะครับ ผมหาร้านไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน Shopee นะครับไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านที่เขาจำหน่ายนะครับก็คือ มันใช้งานได้ดีนะครับถือว่ามันโอเคเลยแหละนะครับผมประทับใจในส่วนของแบตเตอรี่นะครับในส่วนของตัวปั๊มอ่ะ ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับก็คือมันเพียงพออยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับทีแรกก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแบตเตอรี่นั้น
ถังหนึ่งใส่ยากี่ฝา
ฝาเดียว อย่างละฝา นะครับก็ ทีแรกก็ไม่มั่นใจหรอกนะครับว่าแบตเตอรี่มันจะ ใช้ได้โอเคหรือเปล่านะครับด้วยราคา ของมันด้วยนะครับด้วยราคาของเครื่องพ่นยานะครับมันค่อนข้างที่จะถูกนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแบตเตอรี่เนื้อที่อย่างน้อยคุณฉีดพ่น เนื้อที่10ไร่นะครับไม่หมดนะครับแบตเตอรี่พออยู่แล้วเหลือๆด้วยซ้ำนะครับ ก็หลายคนนะครับยังกังวลอยู่นะครับที่จะใช้เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่เนาะ ก็ยังไม่มั่นใจว่า บางทีมันจุกจิกอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแต่ผมบอกได้เลยนะครับเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ช่วยทุ่นแรงเราไปได้เยอะนะครับแบตมือโยกเราไม่ต้องกังวลเรื่องแบตก็จริงแต่เราต้องโยกอยู่ตลอดเวลานะครับในส่วนของเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ เราเปิดสวิตช์ฉีดพ่นไว้ได้เลยนะครับเพียงแค่เดินแล้วก็ตวัด การพ่นอย่างเดียว นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็พามาดูนะครับเครื่องพ่นยา nakita นะครับยังใช้งานอยู่ได้ปกตินะครับยังใช้งานโอเคอยู่นะครับก็เดี๋ยว ซื้อเครื่องใหม่มาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับ